อาหารแมวที่ดูแลสุขภาพไตแล้วก็ทางเดินปัสสาวะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาหารแมว เพียวริน่าวันสูตรยูรินารีนะครับผมซึ่งความโดดเด่นของอาหารแมวตัวนี้นะครับผมก็จะ ดูแลสุขภาพในเรื่องของไตแล้วก็ทางเดินปัสสาวะนะครับผมสำหรับพ่อๆแม่ๆที่ต้องการอยากจะให้น้องแมวนะครับกินอาหารที่ลดความเสี่ยงในการ เป็นโรคไตแล้วก็ ทางเดินปัสสาวะนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับผม ก็จะให้โปรตีนมาทั้งหมดทั้งสิ้นก็ 34% เลยนะครับผมก็บำรุงกระดูกบำรุงฟันนะครับบำรุงขนด้วยโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 นะครับผมแล้วก็การขับถ่ายก็จะดีขึ้นนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังอยากจะดูแลสุขภาพน้องแมวนะครับผมเพียวริน่าวันสูตรยูรินารีก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับท่านที่อยากได้นะครับก็ลองไปหาใช้กันดูนะครับผมขอบคุณครับ